สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับพี่ม่อน etc อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พี่ม่อนจะมาแนะนำน้องๆเกี่ยวกับเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะครับ น้องๆมีความรู้เรื่องจำนวนเชิงซ้อนมากน้อยแค่ไหนครับผม เรื่องจำนวนเชิงซ้อนไม่ยากเลยนะครับผมถ้าน้องได้ลองฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์ตัว z เป็นหลักนะครับ z เท่ากับ a บวก bi นะครับ a บวก bi a คือ real ครับ real แปลว่าจริงครับ bi คือ imagine ครับ imagine แปลว่าจินตภาพครับ เพราะฉะนั้น z เท่ากับ a บวก bi ก็จะมีส่วนที่เป็น real กับ imagine เวลาเราเขียนนะครับเราจะเขียนเป็น rez นะก็คือ real z ก็คือตัว a แต่ถ้าเราเขียนเป็น im im z ก็คือตัว b นะครับมี real กับ im นะครับ real ก็ตัวหน้า im ก็ตัวหลัง เช่น z เท่ากับลบ2บวก 3i ครับ นะครับลบ2บวก 3i อันนี้เป็นจำนวน เชิงซ้อนนะครับ ถ้าพี่เขียน rez ก็หมายถึงตัวหน้าก็คือเลขลบ2ถ้าพี่เขียน imz ก็หมายถึงเลข3ตัวหลัง 3i เอาเลข3มานะครับ imz ส่วน i ล่ะครับ i คือรูทลบ1ครับ i คือรูทลบ1เมื่อก่อน เราเจอรูทติดลบเราก็จะตอบว่าหาค่าไม่ได้แต่วันนี้เราเจอรูทลบ1เราจะตอบว่า i นะครับ น้องลองมาดูฝั่งซ้ายมือนะครับ i กำลัง1 i คือรูทลบ1นะครับเราต้องจำไว้ในหัวว่า i คือรูทลบ1 i กำลัง1มีค่า i ครับ i กำลัง2ก็คือรูทลบ1ยกกำลัง2รูทก็หายครับก็เลยได้ลบ1 i กำลัง3ให้จำนะครับมันก็คือลบ i i กำลัง4 i กำลัง0เท่ากันครับก็คือ1ก่อนที่เราจะเข้าบทจำนวนเชิงซ้อนน้องๆต้องจำกล่องนี้ให้ได้ก่อน i กำลัง1ได้ i i กำลัง2ได้ลบ1 i กำลัง3ได้ลบ i i กำลัง4ได้1นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างง่ายๆกันนะครับ เช่นรูทลบ9รูทลบ9เนี่ย มันเกิดจากรูท9คูณกับรูทลบ1รูท9ได้3ครับ รูทลบ1คือ i ครับก็เลยได้ 3i ครับ รูท9ได้3รูทลบ1คือ i ก็เลยได้ 3i รูทลบ16ครับรูทลบ16ก็คือรูท16กับรูทลบ1ครับ รูท16ได้4ครับ รูทลบ1ได้ i ก็เลยกลายเป็น 4i ครับ น้องเห็นตัวอย่างคู่นี้ไหมครับลบ i ทั้งวงเล็บกำลังสองกับลบ i กำลังสองไม่ใส่วงเล็บไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใส่วงเล็บ ลบจะถูกยกกำลังสองเป็นบวก ถูกไหมครับถ้าใส่วงเล็บลบจะถูกยกกำลังสองเป็นบวก i กำลังสองได้ลบหนึ่ง บวกเจอลบเป็นลบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าพี่ไม่ใส่วงเล็บล่ะครับ i กำลังสอง ก็ได้ลบหนึ่งเฉยๆ เครื่องหมายลบข้างหน้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่ถูกยกกำลัง มันก็เลยเหลือแค่1เหมือนกันถ้าลบ i ยกกำลัง3ใส่วงเล็บ กับไม่ใส่วงเล็บเป็นยังไง ถ้าใส่วงเล็บ ลบจะถูกยกกำลัง3เป็นลบด้วย ถูกไหมครับลบกำลังคี่เป็นลบ ส่วน i กำลัง3ล่ะครับ i กำลัง3ได้ ลบ i ลบลบก็เลยกลายเป็น i แต่ถ้าเกิดลบ i ยกกำลัง3ไม่ใส่วงเล็บล่ะครับ ลบข้างหน้าก็ยังเหมือนเดิม i กำลัง3ก็ได้ ลบ i เบ็ดเสร็จก็เลยได้ i เหมือนกัน เห็นไหมครับ การใส่วงเล็บ กับการไม่ใส่วงเล็บแตกต่างกันนะครับการใส่วงเล็บ กับการไม่ใส่วงเล็บ แล้วถ้าเกิด i กำลังเยอะๆล่ะครับ 4,755 จำง่ายๆนะครับ ให้ ตัด เลข4เลข7ทิ้ง เหลือไว้แค่2ตัวท้ายพอครับ แล้วเอา2ตัวท้ายเนี่ยไปหาร4ครับ เลขข้างหน้าจะเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเราไม่สนใจเราสนใจแค่2ตัวท้ายพอ เอา4ไปหาร4 1 4ครับเหลือ15ครับ4 3 12ครับเหลือเศษ3ครับ เพราะฉะนั้นพี่กำลังจะบอกเองว่าถ้าเองเจอ i กำลัง เยอะๆเป็นหลักพันๆให้เองตัด ให้เหลือแค่หลักหน่วยกับหลักสิบแล้วให้เอา4หาร เหลือเศษเท่าไหร่เศษ3ให้เปลี่ยนเป็น i กำลัง3ได้เลยครับ ซึ่ง i กำลัง3มีค่าลบ i ครับ เห็นไหมครับ เรารู้เทคนิค เพิ่มขึ้นแล้ว ถ้าเราเจอ i กำลังหมื่นหมื่นแสนแสนเราไม่สนใจเลยเราสนใจแค่หลักหน่วยกับหลักสิบแล้วเอา4หารเหลือเศษเท่าไหร่เอามาตอบ i กำลัง3ก็คือลบ i เป็นไงครับ จำนวนเชิงซ้อน ง่ายใช่ไหมครับ ถ้าเราท่องได้ถ้าเราละเอียดรอบคอบคณิตศาสตร์ง่ายนิดเดียวครับสวัสดีครับผม